สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ วายร้ายนะคะมาเล่นกับครอบครัวทองเพชรนะคะ โอ้ดูนะคะ เช็ครถให้แม่ใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะวายร้ายนะคะ เช็ครถแล้วไม่รู้ว่าเช็คแบบไหนเนาะนี่
ญาติ
โอ้มาแล้วนี่ค่ะ ลูกเต่ามาแล้วลูกเต่า
เอ๊ะอะไรแม่ง
มากับวายร้ายนะคะ ดูนะคะโยกโอ้โยกกันนะคะ ดูนะคะโยกกันกับเจ้ากาแฟนะคะโอ้ยโยกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอุ้ยไม่มีกระชักอีหยังดอกเนาะโอ้ย
ไปไร
ไวร้าย
ไรจะนอนนอนปีใช่ไหมไปไรไป
ไวร้ายจะนอนเปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะไวร้ายนะคะ เอาจับนอนเปเลย ถ้าอยากนอนก็นอนเปเลยไวร้าย
โอ้ยไหนมันอ้วนมากเลยอ่ะ
โอ้ไวร้ายบอกว่าหนูง่วงนอนก่อน ง่วงนอนก่อนครับ
ใส่ ไอ้ไปเล่นกับเพื่อนไหมไปเลย
ไปแล้วนะคะ
ไป
มาเล่นกับเพื่อนแล้วนะคะอู้จังไดตัวใหญ่แห้งเถอะ
ไปละ
ไม่ได้เห็นหลายมือเลยจังไดโอ้ยดูนะคะ ลูกเต่านะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวลองมึงกัดเอาอีดีเลยมึง
ลูกเต่าทำอะไรลูกเต่า โอ้ยลูกเต่าก็หยอกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
ตายแล้ว
กับไวร้ายนะคะ ดูค่ะ
เอื้อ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 
อ้าวโยกกันแล้วโยกกันแล้ว
เฮ็ดบาเพราะไม่ยอมยอม
ลูกเต่าอย่าเล่นแรงเลยลูก ไปแล้วนะคะ
ไปครับ
วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ โอ้ต้องพามาทุกวันเลยเวลา ต้องมาเล่นกับครอบครัวทองเพชรทุกวันเลย
ไม่เห็นเลย
ไป เอาสั่งไปผูกอยู่น้ำปลา ไปแล้วนะคะ ไปแล้วลูกเต๋ามาแล้วโอ้ดูนะคะมวยคู่เอกนะคะอยู่ด้านนี้กันก็มีนะคะ
เฮ้ยเร็วเอาเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว ลูกเต๋าไปไหนเนาะลูกเต๋าโอ้ลูกเต๋าทำธุระแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
เร็วเฮ้ยมา
ไหนเนาะไวร้ายอยู่ที่ไหนเนาะทำไมไม่เห็นโอ้ ไวร้ายกลัวแล้วไวร้าย เจ้าถิ่นยังไงกลัว ไหนไวร้ายอยู่ที่ไหนออกมาหน่อยมาแล้วนะคะไวร้ายมาแล้วนะคะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ กัดกันบ่กับลูกเต๋า
เดี๋ยวไว้ไหน
ฮะ
ไว้ไหนนะ
แมน
มันก็ผลิตกันอะไรเนี่ยกัด
บ่
ก็เลยยอมกัน
บ่ ไปแล้วนะคะ ไวร้ายกับ ซุ้มทองเพชรแล้วก็ซุ้มเขียวนะคะ
หมาหายาก
หยอกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ โอ้ดูนะคะ ลูกเต๋านะคะหยอกเพื่อนนะคะ อย่าหยอกแรงเด้อ ดูนะคะเอมมี่โอ้มิมี่นะคะนู่นมิมี่ มิมี่อยู่ในอ่างนะคะมิมี่นะคะ มิมี่อยู่ในอ่างทองเพชรนะคะสงสัยหิวน้ำนะคะแล้วก็อยากเล่นน้ำด้วยนะคะ
เฮ้ยอย่าลงอ่านนะ เฮ้ย
จับเลยลงอ่างเลย
เอาดาวไว้เหรอ เฮ้ย
ไปแล้วนะคะมิมี่มิมี่มาเร็วๆมิมี่ก็สงสัยอยากลงอ่างนะคะมิมี่นะคะ
ไปไล่
โอ้ไวร้ายอยากลงแล้วโอ้ อ่างน้ำของ ไวร้ายนะคะ
เอาที่ไม่ได้
สงสัยลูกเต๋าอยากไปอยากมาเล่นน้ำด้วยนะคะ เอาลูกเต๋าลงมาเลยลูกเต๋า ลูกเต๋ามาเล่นน้ำเลยมิมี่โอ้ ไปแล้วนะคะเดินไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ตามหาไวร้ายนะคะแล้วก็ลูกเต๋านะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะหาไม่เจอนะคะ
เฮ้ยเต๋า
ตอนนี้ช่วยกันหาอยู่นะคะตอนนี้นะคะโอ้
เต๋า
นี่ค่ะ มาอยู่ที่ป่านะคะมาอยู่ที่ป่าหญ้านะคะ โอ้ไวร้ายเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะอยู่แต่ซุ้มเขียวนะคะมาเจอ น้องช้างซุ้มทองเพชรนะคะโอ้เล่นกันใหญ่เลยนะคะหยอกกันใหญ่เลยนะคะ โดยทีมงานลูกเต๋านะคะโอ้ ทีมงานลูกเต๋าก็บุกป่าอย่างเดียวเลยนะคะไปแล้ว บุกป่าไปแล้ว เป็นยังคือพากันไปหยอกกันอยู่แต่น้ำปลาแถนี่ออกมาพี่นี่แม่ โอ้ ทองเพชรร้องแล้วทองเพชร ทองเพชรร้องหาแม่ใหญ่แล้ว หยอกกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะตอนนี้นะคะ ไปเลยบัวหิมะบัวหิมะพาน้องมานี่เร็ว บัวบัว พาน้องมานี่เร็ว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 พาน้องมานี่เร็ว
เร็วเร็ว
มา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 
เร็ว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 
พากันมาเล่นอยู่ก็ไอ้ที่เป็นแป้นนี่ที่สะอาดนี่ไหม มาเร็วๆ โยกกันนะคะโยกกันที่ป่านะคะสงสัยสนุกมากนะคะเล่นซ่อนแอบกันนะคะน้องหมานะคะ เล่นซ่อนแอบกันแล้วไปแล้วนะคะโอ้ย ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เล่นซ่อนแอบแล้วบัวบะ บัวหิมะอยู่ที่ไหนเนาะนี่ นมข้นอยู่ไหน มาเร็วๆไปร้ายไปร้ายเร็วๆ ไปร้ายเจอเพื่อนฝูงเยอะเลยสนุกสนานเลย ไปแล้วนะคะวิ่งไปนี่วิ่งไปแล้วนะคะอยู่บนถนนนะคะตอนนี้นะคะ โอ้ ไปแล้วไปบ้านของรจนาสารคามแล้ว นี่นะคะ สงสัยน้องหมานะคะจะมาดู น้องหมายายรจนานะคะตอนนี้นะคะ ไปแล้วนะคะโอ้
สามสี่ห้า
เสียงทองเพชร ทองเพชรเสียงดังจังเลยทองเพชร โอ้ โยกกันแล้วโยกกันแล้วดูค่ะ
กัดไอ้แต๋ว มีหยอกเข้าอย่างเดียวเลย
แมน
เล่นต่ำอ่ะ หน้าแหกแล้วเอาเลย
โอ้ย
มา
น้องเต๋าหน้าแหกแล้วน้องเต๋า
อุ้ยเนี่ยอุ้ยเนี่ย
ไปแล้วปีนทองแล้ววันนี้โอ้
โอ้
ลูกเต๋าวันนี้ปีนทองแล้ว
ยไหนวันนี้ว้าว
คนละคู่เลยนะคะ
จะท้าว่าวันนี้
นี่ค่ะ บัวหิมะกับเจ้ากาแฟนะคะ แล้วก็เจ้าเตี้ยนะคะแล้วก็ กับ เจ้าตุ่นนะเจ้าเต่านะคะ ไปแล้วนะคะวิ่งไปหาพ่อไว้แล้วนะคะ สงสัยชอบน้องพี่ต้ามากนะคะลูกเต่านะคะวิ่งไปใหญ่เลยนะคะตอนนี้นะคะ การเฮาบ่ได้ล็อกตัวนี้เราก็เลยเซ่หน้าเซ่หลังลืมลืมล็อก ตอนนี้นะคะเห็นพี่ต้าดีใจใหญ่เลยนะคะ ไปแล้วนะคะเดินไปแล้วโอ้ไปหาพี่ต้าสงสัยคิดถึงพี่ต้ามากนะคะไปแล้วหมดทุกตัวเลยนะคะ <laughs> ทำลายพี่ต้าแล้วนะคะวันนี้โอ้หยอกพี่ต้าใหญ่เลย
หมาหลายเลยวะ
โอ้ หยอกกันแล้วนะคะหยอกพี่ต้าแล้วนะคะ
เจ้าไม่ไร
เจ้าไวร้าย
สองสี่หก
ตัวใหญ่เลย
แปด
แมน
เขาเลี้ยงดีเลยคือ
ระวังระวังระวัง
ระวังรถเด้อรถมาแล้วมาเด้อ นมข้นนมหวานกาแฟมาเด้อมาเด้อมาเด้อกลับบ้านเด้อ
เต่า
มาแล้วนะคะ โอ้ มาแล้วจะไปไหนจะไปไหน อันนี้ก็มาทั้งที่เลยช่วย ลูกเต๋าแม่โอ้ ไปแล้ว ดูนะคะวันนี้มีกี่ตัวนะคะวันนี้นะคะมีแต่คนละคู่เลยนะคะวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ รถเข้ามาด้วยนะคะวันนี้นะคะรถมาแล้วไปแล้วนมข้นนมหวานกาแฟนะคะแล้วก็ มิมี่นะคะ มิมี่ระวังรถนะคะ
หลายคนหลายคน
ไปแล้วนะคะ เอาพ่อไว้จุงหมดทุกตัวเลย จุงเลยมิมี่โอ้มิมี่อยากคู่กับพ่อหวอยนะคะมิมี่นะคะ
เฮ้ยมิมี่อะไรครับอะไร
มิมี่อยากคู่กับพ่อหวอยนะคะอยากให้พ่อหวอย ทำเหมือน โอ้ย
นี่ครับลูกสาว
ไวร้ายกับลูกเต่านะคะ
ไงแล้ววาง
นี่ก็ลูกสาวหล่า <laughs> พ่อหวอยบอกว่าลูกสาวหล่านะคะโอ้ ลูกสาวหล่าพ่อหวอย
กัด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 
โอ้ยดูค่ะทีมงานนี้นะโอ้ทีมงานลูกเต๋า
เต๋าหน้าแหกก็เลยมึง
เฮ้ยลูกเต๋า ลูกเต๋าหน้าแหกหมดแล้วลูกเต๋า ทีมงานซุ้มเขียวทีมงานทองเพชร ทีมงานห่อเงินโอ้ยเยอะมากนะคะ
หมาเก๋า
บัวหิมะเจ้าคือบ่ไปลูก ไปแล้วนะคะไปแล้ว
เออจุงเจ้าเออ ขึ้นแล้วขึ้นเออเตาลุกขึ้นเอา ขึ้น เฮ้ยขึ้น ขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้นแม่ เอาลุกขึ้นแล้วเออลุกขึ้นมา ไปไปขึ้นเร็ว
มึงดึงกัน
เออเร็วขึ้นเร็วเร็ว
ตามสิดึงไปใส่นั่น
ไปเตา มาไปไหนขึ้นมาเตาเร็วเร็ว
มาเร็วๆพาไปได้ขึ้นมาเร็วๆเร็วๆ โอ้ลูกเต่าไว้พิบดีขนาดเลยมาแล้วทางไหนมาอีกมาทีมีมาหมดเลยมาทีมีมี โอ้ บัวตุ่มบัวลอยมาหมดแล้วทีนี้ อยากมาเล่นน้ำบ่นี่บัวตุ่มนี่ มึงประกวด <laughs> มึงประกวดเลยแม่ประกวดนางงามแม่ แผนกประกวดแม่โอ้ยยางจะไหนยางอยู่บนไหน
เอ้เต๋า เต๋าไปไปจูงเต๋าจูง
มึง แผนกมวยคู่เอกเบิ่งจ้ะโอ้ยมวยคู่เอกก็อยู่กลางน้ำจ้ะมวยคู่เอก
จูงไปไหน ไปร่วมทีมทีมลอยแล้ว
มวย เต๋าทำอะไรน่ะเต๋า ฮะ โอ้
ถึงไปไหล
ย อุ้ยได้ใหม่มาแล้ววันนี้
เยอะหน่อยก็เลย
ได้ใหม่ไปแล้ววันที่ยังไม่กันบ่นี่ อุ้ยคุณน่ะประกวดนางงามบ่ย่างอยู่บนนี้นะ ย่างขึ้นตรง
กลัวขึ้นไปไหน
จะตากคือสิมีแห้งเนาะหยอกกันเนาะก็อ่างน้ำเนาะโอ้ย คือสิม่วนเนาะลูก
เออเต็มเต็ม
ลูกเต๋านี่แม่ อู้ขึ้นไม่ได้แล้ว
อยู่ในนี่ว่าเขาช่วยอะไร
ไปไรขึ้นไม่ได้แล้วโอ้
อะไรเร็ว อ่าคือว่าอะไรกูว่ามึง
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายทองเพชรด้วยนะคะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย